อันนั้นและนี่คือช่อง Feel Fizzling นะฮะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก แค่บอกว่าอุดหนุนด้วยนะฮะ เราจะมาขายดาบ Pale Edge ของ Slark นะฮะ ดาบนี้เลย ผมได้ไปซื้อมาจากกลุ่ม Dota ทู Supermarket นะฮะ ไม่ได้ไปซื้อเมาส์มา ไปซื้อมาแค่ ตัวดาบอย่างเดียว ซื้อมาเราเล่นจนเบื่อแล้วฮะ ก็เลยขี้เกียจเล่น Slark แล้ว ก็เลยจะมาตั้งขายนะฮะหกร้อยห้าสิบ ช่องทางที่สะดวกช่องเดียวฮะ จ่ายทาง True Wallet นะฮะ ต้องโอนมาก่อนแล้วค่อยจ่าย แล้วค่อยส่งของไปนะฮะ อยากซื้อก็ผมจะขึ้นลิงก์กลุ่ม Dota Dota ทู Supermarket แล้วก็แล้วก็เพจ Facebook ของผมขึ้นไปขึ้นมานะฮะ แล้วก็ไป add แล้วก็ทักมาได้เลย ต่อต่อรองราคาได้นะฮะ ได้นิดอันนิดเดียว แค่นี้ฮะจ่ายทาง True Wallet คนละสิบบาทไม่โกงแน่นอนครับ กด Subscribe ด้วยครับตึ๊ดๆ